สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแม่หมอลิลิน ช่อง Tarot by Lilyn รับดูดวงโดยแม่หมอลิลิน ศาสตร์ไพ่ยิปซีทาโร่กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเรื่องราวความรักของชาวธาตุไฟได้แก่ เมษสิงห์ธนู และชาวส่อง ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอาล่ะก่อนรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นค่าครูด้วยนะคะอ่ะคลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะ เป็นดวง general อาจจะเป็นดวงของคุณหรือไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแม่หมอทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้แล้วนะคะ ทักมาได้เลย เราจะมาเริ่มกันที่คนมีคู่มีแฟนเนาะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โอเค คนมีคู่มีแฟนไหนดูซิว่าประจำเดือนกันยายนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง อืม เหมือนมีปัญหาเข้ามานะ ทะเลาะกันเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยแหละ อาจจะมี อืม บางคู่บางรายอาจจะถึงการท้าเลิก การเลิกกันกระทันหัน หรือว่ามีเรื่องเข้ามาทำให้จบความสัมพันธ์กระทันหันกันไปเลย มีความลังเลใจนะว่าจะเอายังไงต่อดี จะไปต่อหรือพอแค่นี้ทั้งคู่เลย ทั้งคู่เลยคิดหนัก คิดกังวล ยังนึกถึงนะ ยังรักกัน ยังคิดถึงกันนะ มองแล้ว มันยังมีความเจ็บอะ มันเจ็บอะ มันเจ็บแล้วมันยังวนเวียนอยู่ ไม่รู้จะไปทางไหน อาจจะเป็นเรื่องของคนภายนอกที่นำปัญหาเข้ามาหาด้วยนะ ต้องระวังท้ายที่สุดแล้วจะเป็นยังไง ตัดสินใจยังไม่ได้นะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องพึ่งพระพึ่งเจ้า พึ่งคนมีความรู้ หรือว่าพึ่งกระทั่งแม่หมอเองนะ กระทั่ง เออ อาจจะทักมาดูดวงกับแม่หมอนะ ให้ช่วย ให้แม่หมอช่วยแก้ไขนะ อืม The Hierophant เนาะ โอเค ในช่วงเดือนนี้ก็มองว่ายังหนักอยู่ อาจจะต้องระวังการเลิกการลา การทะเลาะกันครั้งใหญ่ การที่คนอื่นเอานำปัญหาทั้งหมดนี้มา มาสู่คู่ของท่านด้วยนะคะ ต้องระวังนะ โอเค ต่อไปมาถึงคิวของคนมีคนคุย คนมีคนคุยความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนกันยายนนี้ คนมีคนคุยคะ ทำไมมันนิ่งไปล่ะ บางท่านบางรายอาจจะมีคนใหม่เข้ามาหาแล้วก็ไปแล้วก็ได้นะ รักมันนิ่งอ่ะ มันนิ่งมันไม่ได้ไปไหนเลย มันเหมือนทั้งคู่แบบพยายามรักษากันไว้อย่างเงี้ย แต่ไม่ได้มีอะไรพัฒนาไปมากกว่านี้เลย อืม ยังมองว่าอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกัน แต่ว่าการพัฒนาไปถึงขั้นนั้นแม่หมอยังไม่เห็นนะ อาจจะยังมีความ มีความโลภ ความเห็นแก่ตัว อยากจะมีคนเข้าหาเยอะๆ เรียกได้ว่ามีเสน่ห์นะ ทั้งคุณทั้งเขา คุณเป็นคนดีค่ะ คุณเป็นคนดี แต่ทำไมต้องมาเจออีกฝ่ายที่อาจจะศีลไม่เสมอกันอะ ว่าอย่างนั้นนะ ศีลยังไม่เสมอกัน คุณอาจจะต้องลองพิจารณาแล้วล่ะว่าคู่ที่ท่านคุณ ท่านคุยอยู่ โอเคกับคุณไหม ดีกับคุณจริงๆไหม เพื่อที่จะได้พัฒนาต่อ หรือถ้าไม่ใช่ก็จบกันไป เพราะตอนนี้ดูแล้วมันยังนิ่งนะเดือนนี้ ยังนิ่งๆนะโอเค เรามาต่อกันที่คนโสดสนิทค่ะ โสดสนิท จะมีใครเข้ามาหาไหมนะ โสดสนิทนะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คุณอยากเดินทางหรือเปล่า คุณอยากท่องเที่ยว คุณเหนื่อย คุณเหนื่อยกับปัจจุบันมาก ความรักคุณก็ไม่สน คนเข้ามาอาจจะเป็นต่างชาติได้นะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ชอบ ไม่ใช่ หรือคู่ คู่ที่เคย เคย ยังไงดี ผู้ที่เคยมีคนคุยหรืออดีตที่เป็นต่างชาติ คุณก็เลยมองว่าตอนนี้ยังไม่เอา ยังไม่เอาใครทั้งนั้น หรือตัวคุณเองอาจจะมองถึงลู่ทางในการทำงาน การเรียนต่อในอนาคตมากกว่าเรื่องความรักปัจจุบัน ใช่ เพราะว่าเปิดเรื่องความรัก แต่ภาพ ภาพใบนี้นี่เจ็บนะ คุณเห็นไหม คุณอาจจะเจ็บปวดกับความรักถึงขั้นที่ไม่อยากเปิดใจอีกแล้วอะ ในชาตินี้ในโลกนี้อาจจะขออยู่ตัวคนเดียวก่อนตอนนี้ คุณเจ็บมาก เจ็บจากการทะเลาะ การเลิกลา การยึดติด การเป็นห่วงหาอาทรใครบางคน คุณยังยึดติดอยู่ด้วย คุณมองว่าขอไปโฟกัสเรื่องการเรียนการทำงานก่อนดีกว่า โอเค ก็อยากจะให้ลองใช้ ใช้หัวใจด้วย อย่าใช้แต่สมองมากเกินไป ถ้าความรักมันทำให้เจ็บปวดมาก แม่หมอก็อยากขอเป็นกำลังใจแล้วก็ให้ท่านสู้ต่อไปเนาะ ทุกคนต้องสู้นะ อย่าหยุด โอเค ต่อไปมาที่คนมีรักเก่าคนเก่าแฟนเก่า จะเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนกันยายนนี้ อัดคลิปมากนะทุกคน เสียงแม่หมอแบบไม่ค่อยจะไหวแหละ แต่ก็อยากทำให้ทุกคนดูนะ เพื่อจะเป็นไกด์ไลน์ เป็นความสนุก ความเพลิดเพลินบางสิ่งบางอย่าง อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อย มันจะช่วยให้สบายใจไม่มากก็น้อย แต่อย่าเอาไปทำให้ชีวิตไม่มีความสุขนะทุกคน การดูดวงถือว่าเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่ทำให้ทุกคนดีขึ้น มาช่วยทุกคนแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่มาก ไม่มากก็น้อย เพราะว่าจากประสบการณ์ที่แม่หมอดูมาหลายพันคนเนี่ย ปัญหาของทุกคนมีแตกต่างกันไปหมดเลย อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะเลือกแก้ไขปัญหายังไง ทุกคนมีแนวทางตัวเอง แม่หมอไม่ ไม่ judge ไม่ตัดสินว่าแต่ละคนไปทางนี้ผิดคนนี้ถูก ทุกคนมีแนวทางของตัวเองค่ะ มา มาดูคนที่มีรักเก่าแฟนเก่าคนเก่าบ้างจะเป็นยังไง โอ้ยมันเจ็บอ่ะ ทำไมมันเจ็บ ทำไมมันคิดมากล่ะ เพิ่งจบกันไปหรือเปล่า เพิ่งจบกันไปหรือเปล่า ยังมีความรักความห่วง ห่วง ห่วง <laughs> ห่วงหาอาทรกันอยู่นะ ใครบางคนอาจจะอยากกลับมา อยากทักอยากทาย อยากคิดว่าการเลิกลาครั้งเนี้ยยังไม่จบ จะมีการติดต่อมานะ หรือว่าคุณอาจจะไปส่องอยากทักเขาอะ อยากทักอยากทายอยากคุย อยากเริ่มต้นใหม่ แต่แม่หมอมองว่าการเริ่มต้นใหม่ครั้งเนี้ยคุณต้องยอมรับนะว่าคุณเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ เพราะอะไร คุณจะต้องตามเขา คุณจะต้องตามตื้อ ตามขอความช่วยเหลือ ตาม ตามมากเลย เอาละ รักครั้งนี้จะประสบความสำเร็จอยู่ไม่ หรือไม่ จะกลับมาหรือไม่กลับมา ให้มันขึ้นอยู่ที่ตัวของคนสองคนเนาะ อย่าเอาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวเลย โอเค ถ้าดูจากหน้าไพ่ตอนนี้ก็คือเขายังเสียใจอยู่แหละ อาจจะยังไม่ให้โอกาสในเร็วๆนี้ แต่คิดว่าถ้าคุณพยายามเข้าอกเข้าใจเขามากขึ้น เขาจะกลับมาหาคุณแน่นอนค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ และนี่เป็นการดูดวงโดยรวม general เรื่องความรักของชาวธาตุไฟ เอาล่ะ ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ